รักษาสิวยังไงให้ลืมไปเลยว่าเคยเป็นสิวค่ะ สิวที่เกรดรุนแรงที่สุดที่มีทั้งอุดตันมีทั้งอักเสบมีทั้งหัวหนองกระจายลุกลามทั่วใบหน้าทายาแต้มสิวยุบแค่แป๊บเดียวสักพักมันก็เริ่มดื้อยาแต่สุดท้ายตัดสินใจเจาะเลือดหาสาเหตุตกลงอาหารที่เรากินมีผลหรือเปล่าผล FIT test กลับมาปรากฏว่าเคสนี้ reaction รุนแรงที่สุดกับไข่แดงและไข่ขาวกินมาชั่วชีวิตทำไมถึงเพิ่งมาร่างกายไม่รับตอนอายุ 27 เมื่อไหร่ก็ตามที่เราโตขึ้นเรามีความเครียดนอนดึกพักผ่อนน้อยระบบภูมิต้านทานเราก็รวนเพราะฉะนั้นสิ่งที่กินได้บางทีตอนนี้ก็กินแล้วสามารถกระตุ้นสิวได้ค่ะเคสนี้ตัดสินใจงดทั้งไข่แดงทั้งไข่ขาวและผลลัพธ์หลังจากงดอาหารได้หน้าแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นการรักษาสิวอาจจะต้องรักษาแบบองค์รวมไม่ใช่แค่ทายาอย่างเดียวเพราะทายาเป็นการรักษาหลักถูกต้องค่ะแต่ถ้าสำหรับคนใจร้อนต้องดูแลแบบองค์รวมรักษาที่ต่อมไขมันด้วยเทคโนโลยีที่ทำให้ต่อมไขมันแห้งและทายาต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอและงดอาหารที่แพ้อย่างจริงจังแล้วเคสนี้ลืมไปเลยว่าเคยเป็นสิว